ถึง ออยจะมาพูดถึงในเรื่องการเช็คความฟิตด้วย VO2 max นะคะ ร่างกายของแต่ละคนฟิตขนาดไหน อันเนี้ยเรามาฟังกันได้เลย เพราะว่าออยเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะอยากมีร่างกายที่ firm และฟิตกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเองแล้วเนี่ยก็น่าจะมองหาตัวช่วย หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเราเองรู้สึกว่า เฮ้ย ทำยังไงดีอะทำให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยรู้สึกฟิตอยู่ตลอดเวลา ออยบอกได้เลยนะว่าการควบคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ย มันทำให้ลดน้ำหนักได้ไหม ลดได้ทำให้แข็งแรงได้ไหม ได้ทำให้สุขภาพดีไหม ได้ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราอยากจะแข็งแรงแบบยืนยาวและถาวรตลอดไปนะคะอ่ะใครในนี้ 36 ท่านออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วงเล็บอย่างสม่ำเสมอบ้าง พิมพ์เลข1เข้ามาให้ออยหน่อยสิ อยากรู้จังเลยว่าถ้าใครออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ย เดี๋ยวขอดูตัวเลขหน่อยนะอ่ะพี่ลี่ถูกต้อง พี่องถูกต้องอ่ะแน่นอน มีใครอีกบ้างไหมคะคำว่าสม่ำเสมอของออยเนี่ยก็คือสัปดาห์หนึ่งประมาณสัก3ครั้ง หรือ4ครั้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่2ครั้งนี่ถือว่าไม่สม่ำเสมอนะ โอ้อาจารย์สุโอ้โห พิมพ์เลขมาแล้วชื่อรายชื่อแต่ละคนนี่รู้สึกว่าใช่เลย เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ไม่กล้าพิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามาได้นะคะ ออกกำลังกาย3วันนะ3วัน3วัน เดินเยอะ <laughs> เดินเยอะ เดินเยอะไม่นับนะคะ เดินเยอะไม่นับต้องออกกำลังกายจริงจัง <laughs> อ่ะฮะออกกำลังกายจริงจังนะคะ อันนี้มันจะเพิ่มความฟิตของเราได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า VO2 max คืออะไรนะคะ ค่า VO2 max มันคือชื่อเต็มๆ มันคือ maximal oxygen consumption นะคะ ชื่อเต็มๆ มันคือแบบนี้เลย มันคืออะไร มันคือค่าที่ชี้วัดปอดและหัวใจว่าสามารถใช้ออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อได้มากน้อยขนาดไหนในขณะที่เราออกกำลังกายแบบหนักๆนะคะ ซึ่งที่อยู่เนี่ยมันสามารถที่จะวัดชี้ความแข็งแรงแล้วก็ความเด็กของเราได้ ถ้าใครยิ่งมีค่า VO2 max มากๆเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถสะท้อนให้เห็นว่าคุณยังมีความฟิตแล้วก็รูปร่างเด็กกว่าวัย นะคะ แล้วมันวัดยังไงล่ะ มันวัดได้ตรงที่ว่าค่า VO2 max นะคะ หลายๆคนเนี่ยโค้ชหลายๆคนเนี่ยเขาเอาเป็นค่า index indicator ตัวหนึ่งเลยนะคะสำหรับนักกีฬาหลายๆคนที่ดูว่านักกีฬาคนไหน ออกกำลังกายแบบไหนมีความฟิตแบบไหนเขาถึงจะออกโปรแกรมให้นักกีฬาคนนั้นๆได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครมีค่า VO2 max ต่ำๆเขาก็จะออกท่าออกกำลังกายแบบต่ำๆอันนี้นะคะเป็นค่าที่พวกนี้ยังต้องดูอยู่ตลอดเลยนะคะอ่ะถัดมาเนี่ยเครื่องมือในการวัด VO2 max นะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ VO2 max คืออะไรออยลืมอธิบายไปนะคะ อ่ะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วสไลด์โอเคออยพูดถึงสไลด์ผิดนะอ่ะค่า VO2 max เครื่องมือนะคะเครื่องมือในการวัด VO2 max นะคะเราสามารถวัดค่าโดยนาฬิกานะคะใครมีนาฬิกา Smart Watch เนี่ยค่ะสามารถวัดค่า VO2 max ได้เลยนะคะมันก็จะมีโหมดนะอันนี้วันนี้ไม่ได้มาขายนาฬิกานะคะมาอธิบายว่าค่ามันคืออะไร <laughs> นะแต่บอกได้เลยว่าใครที่ต้องการรู้อะไรนะรู้ใจตัวเองรู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไรรู้ว่าร่างกายของตัวเองเป็นอย่างไรออยแนะนำให้ซื้อนะคะ Smart Watch นะเพราะว่าเนื่องจากว่า Smart Watch เนี่ยมันสามารถบอกอะไรเราได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการหลับลึก การเดินการกิน การนอนการอะไรดีอะ ขนาด รอบประจำเดือนยังวัดได้เลย แล้วก็คำนวณอะไรให้หลายๆอย่างมากๆเลยนะคะเพราะว่าไอ้เครื่องมือตัวนี้นะคะก็คือเราจะสามารถดูค่า fitness age นะคะมันก็จะคล้ายๆกับ biological age เนี่ยค่ะหรืออายุชีวภาพนั่นเองถ้าค่าสูงๆกว่าค่าเฉลี่ยก็จะมีความแข็งแรงเด็กกว่าวัยเวลามันวัดค่านะคะมันจะวัดค่าออกซิเจนเป็นมิลลิลิตรนะแล้วก็เลขเนี่ยมันจะเป็นหลัก2ตัวนะคะถ้าผู้ใหญ่นะคะค่า VO2 max ก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 40-60 นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นนักกีฬาที่ฟิตมากๆเลยนะคะตัวเลขจะถึงสูงไปถึง60โทษที90เลยนะคะแต่ถ้าเกิดสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะจะลงมาเหลืออยู่แค่20เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเป็นนักวิ่งเนาะแล้วก็ดูค่า VO2 max เท่าไหร่อย่างของออยเนี่ยจะเฉลี่ยออยอายุประมาณ45นะคะออยจะอยู่ที่ประมาณ52 บางทีก็50อะไรแบบนี้ค่ะถ้าวันไหนช่วงไหนที่แบบฟิตมากๆวิ่งเยอะๆก็จะ56เลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวออยเปลี่ยนสไลด์แล้วปัจจัยอะไรที่มันส่งผลต่อ VO2 max ได้นะคะก็คืออันดับแรกก็คือในเรื่องของกรรมพันธุ์นะคะกรรมพันธุ์เนี่ยบ่งบอกได้เลยนะว่าลองดูลองมองภาพเนี่ยใครเป็นนักวิ่งนะหรือใครชอบเรื่องวิ่งอย่างคิปโชเก้อย่างเงี้ยหรือคนที่เป็นพวกคนดำอย่างเงี้ยกรรมพันธุ์เขาดีนะคะเขามียีนนะคะที่จะสามารถที่ออกกำลังกายได้แข็งแรงกว่าประเทศกว่าชาติอื่นๆนะคะอย่างคนที่ไปดูโอลิมปิกอย่างเงี้ยอาจจะได้เปรียบกว่า ชาติเอเชียที่แบบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีปอดแล้วก็หัวใจที่ดีกว่านะคะแล้วก็ข้อที่2ก็คือในเรื่องของอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เด็กกว่า VO2 max ก็จะสูงกว่าแต่พอเราอายุ 30 ขึ้นไปนะคะค่า VO2 max เราจะตกลงปีละ 10% ปีละ 10% นะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ยังไม่ถึง 30 นะ ค่า VO2 max เนี่ยมันก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดแต่ไม่เยอะมาก แต่พอ 30 ขึ้นไปเนี่ยนะคะ ค่า VO2 max จะลดลงขึ้นมาเรื่อยๆเลย อันนี้สังเกตเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ สมัยตอนที่ออยอายุ 30 กว่าๆนะ ค่า VO2 max ออยยังสูงกว่านี้นะ แล้วก็ออกขณะออกกำลังกายประจำต่อเนื่อง แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดยิ่งเราเนี่ยออกกำลังกายน้อยลง ค่าความฟิตของเรามันก็น้อยลงเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือเพศ เพศเนี่ยมีความสำคัญมากที่มีปัจจัยส่งผลต่อ VO2 max มากเลยนะคะ เพราะว่าผู้ชายเขาจะปอดใหญ่กว่าเรา มีเม็ดเลือดแดงที่ใหญ่กว่าเรา เป็นเม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ยเขาก็จะนำพาออกซิเจนเนี่ยนะคะ มาให้ <laughs> ของรัน 49 จริงๆ พี่ว่ารันช่วงฟิตฟิตน่าจะออกไป 50 กว่าได้เหมือนกันนะนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีปอดที่ใหญ่กว่า แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเม็ดเลือดที่จะนำพาออกซิเจนนะคะ ให้นำพาเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ความฟิตร่างกายนะคะ ข้อที่4นะคะ ความฟิตของร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ย ค่า VO2 max ก็จะสูงมากเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยออกเนี่ย ค่า VO2 max เนี่ยก็จะต่ำลงต่ำลงต่ำลงนะคะ เพราะว่ายังสังเกตออยสังเกตตัวเองนะ สมัยเมื่อปีก่อนๆที่ออยวิ่งเยอะมากๆ ค่า VO2 max พุ่งกระฉูดไปประมาณ 57-58 ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลดหลั่นลงมาเหลือประมาณสัก 52 แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าออกกำลังกายน้อยลงนะคะ ฟิตน้อยลงนะคะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าการออกกำลังกายมากๆ ไม่ได้บอกว่าความฟิตมากแล้วมันก็จะดีมากนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลให้ทำให้ร่างกายเนี่ย ออกกำลังกายเกือบทุกวันครับ โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะพี่ ก็บอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะต้อง balance กับในเรื่องของการอาหารด้วยเหมือนกัน แต่วันนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องของ VO2 max อย่างเดียวนะ มาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนอ่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ตัวสุดท้ายที่เป็นปัจจัยนะคะ ก็คือตัว body composition นะคะ ถ้าใครมีกล้ามเนื้อมากกว่า ก็จะฟิตมากกว่า เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าในกล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยมีไมโตคอนเดรียที่สามารถสร้างพลังงานได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีกล้ามเนื้อมากกว่าก็จะได้เปรียบนะคะ ออกซิเจนก็จะสามารถนำไปเลี้ยงสู่ร่างกายได้ดี แล้วก็จะสามารถสูบฉีดเลือดได้ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีกล้ามเนื้อเยอะกว่าก็จะได้ดีกว่าแน่นอน เมื่อวานก็เกือบ เมื่อวานก็เกือบ อ๋อ ออกกำลังกายเกือบทุกวัน <laughs> เล่นมุกนะคะพี่ <laughs> โอเคค่ะ คราวนี้เนี่ย เรามาดูกันว่าเราจะเพิ่ม VO2 max ได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าใครๆก็อยากมีค่า VO2 max ที่มากขึ้นใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยออยจะมาอธิบายลงลึกลงลึกไปอีกนะว่าค่า VO2 max เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไร ถ้าใครอยากจะฟิตมากๆ ก็ลองมาฟังกันนะคะ อันดับแรก ก็คือว่าค่า VO2 max มันจะเพิ่มขึ้นได้ความฟิตเพิ่มขึ้นได้ก็คือเราจะต้องออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกาย ต้องบอกว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยไม่ใช่ว่ายิ่งแก่หรือยิ่งอายุมากขึ้นและต้องยิ่งอยู่เฉยๆนะอันนี้ต้องบอกก่อนผิดนะคะเป็นเรื่องผิดมหันต์ยิ่งเราอายุมากขึ้นเรายิ่งจะต้องใช้กล้ามเนื้อและพลังงานของเรามากขึ้นเพราะเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะลดลงนะคะปีละเปอร์เซ็นต์ปีละเปอร์เซ็นต์และกล้ามเนื้อของเรามันก็จะอ่อนแรงลงแรงลงแรงลงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่ใช่ว่าจะต้องนั่งนั่งนอนนอนยิ่งนั่งนั่งนอนนะกล้ามเนื้อยิ่งรีบหายไปเรื่อยๆนะแล้วยังบอกว่าโอ้อายุเยอะแล้วไปออกกำลังกายอะไรมากมายไม่จำเป็นเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ถูกต้องนะการออกกำลังกายที่เหมาะสมคือออกกำลังกายตามสภาพร่างกายของตัวเองไม่ว่าจะออกมากออกน้อยก็ออกดีที่สุดนะคะเราต้องใช้กล้ามเนื้อเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้กล้ามเนื้อธรรมชาติของมนุษย์คือมันก็จะตัดวงจรให้มันไม่ทำงานแล้วก็ใช้ไม่ดีต่อไปเพราะฉะนั้นการเพิ่ม VO2 max ที่ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายนั่นเองคราวนี้การออกกำลังกายมีอยู่2แบบด้วยกันนะคะก็คือการ cardio แบบธรรมดา ธรรมดาเลยธรรมดายิ่งนานมากขึ้นนะคะก็ยิ่งดีไม่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาถามจริงๆนะเดินเนี่ยเดินก็ได้เดินได้มากขึ้นก็ดีแต่ว่าหัวใจนะคะอาจแอบอยากบอกว่าหัวใจจะต้องสูงถึง115 110ขึ้นไปนะคะถึงจะดีไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่าเดี๋ยวขอไปออกกำลังกายเดินสัก10นาทีก็พอเนอะ อันนั้นเขาไม่เรียกออกกำลังกายนะคะอันนั้นเขาเรียกว่า warm up เขาเรียกว่าทำเอาแค่มี movement ร่างกายเท่านั้น ถ้าให้พูดถึงว่าออกก็ยังดีกว่าไม่ออกเนาะถ้าให้พูดคำนั้นแต่ถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพดีๆนะคะ cardio ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะยิ่งนานมากขึ้นยิ่งดีเช่นเคยออกอยู่ประมาณ15นาทีก็ออกเป็น20นาทีเคยออก20นาทีก็ออกเป็น30นาทีจำได้ไหมคะว่าใครเคยฟังที่ออยพูดว่าการ ออกกำลังกายดึงไขมันออกมาในช่วงระหว่าง20นาทีขึ้นไปนะคะเป็นเรื่องที่ร่างกายจะดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานแต่ถ้าใครออกกำลังกายไม่ถึงเวลาที่กำหนดหรือ20นาทีขึ้นไปเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะและหัวใจจะต้องเต้น115ครั้งต่อนาทีขึ้นไปนะถึงจะเป็นการออกกำลังกายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งออกนานยิ่งดีนะคะยิ่งเต้นนานยิ่งดีหมายถึงหัวใจนะแล้วก็มันจะสามารถสร้างพลังงานได้เยอะขึ้นนะคะถ้าใครออกโซน2เป็นประจำก็ออกไปได้เลยทุกวันนะคะยิ่งดีมากๆเลยร่างกายเขาก็จะไม่เป็นอะไรออกโซน2นะโซน2ทุกวันโซน2ก็คืออยู่ในระดับ115ถึง130เท่านั้นนะคะไม่เกิน130นะคะร่างกายมันจะพัฒนาออกซิเจนได้มากขึ้นซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายแบบหัวใจไม่สูงไม่ต่ำนะคะแต่มันจะเป็นการสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นใครมีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เนี่ยสามารถดูได้จากอัตราการเต้นของหัวใจของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนของออยทุกคนเนี่ยออยบอกได้เลยว่าอยากรู้หัวใจตัวเองไหม อยากรู้ไหมว่าหัวใจตัวเองคิดอะไร เพราะฉะนั้นให้ไปซื้อนาฬิกา Smart Watch กันนะคะ ถ้าอยากดูแลตัวเองก็ต้องลงทุนกับตัวเองนิดนึงนะ ถัดมาออกกำลังกายแบบที่ 2 ก็คือ interval training interval training คำว่า interval มันแปลว่าช่วงช่วง การฝึกแบบช่วงช่วงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสลับกันไปมาเร็วช้าเร็วช้านะคะอ่ะถ้าเกิดเป็นนักกีฬานะก็จะวิ่ง แล้วหยุดนะคะวิ่งเร็วๆที่สุดแล้วก็หยุดนะคะทำแบบนี้สลับกันไป วิ่งให้สุดชีวิตเลยนะคะ วิ่งให้สุดประมาณ 100 เมตรนะคะ แล้วก็หยุดนะคะ ประมาณ 100 เมตร วิ่งให้ 100 เมตร แล้วก็หยุด 100 เมตร แบบนี้นะคะทำกันไปนะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยท้าทายตัวเองโดยการสั่งออก ส่งออกซิเจนไปให้ปอดและหัวใจได้มากขึ้น ซึ่งออกกำลังกายแบบ interval training เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 รูปแบบก็คือ HIIT นะคะ High Intensity Interval Training นั่นเอง มันคือการออกกำลังกายแบบเร็วสลับช้า แต่มันเป็นแบบเร็วที่สูงสุดที่สามารถร่างกายทำได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ แล้วทำแบบนี้สลับกันไปเป็นรอบๆ แล้วก็พอจบ session นะคะ ร่างกายจะมีความฟิตมากๆ แนะนำให้ทำเฉพาะคนที่มีความฟิตร่างกายเท่านั้น ไม่แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อ หรือน้ำหนักตัวเยอะๆนะคะ อันนี้HIIT ไม่แนะนำนะ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดน้ำหนักตัวเยอะๆมากๆเนี่ย มันจะส่งผลให้มีการแรงกระแทก ควรวัดค่า VO2 max ตอนไหนคะ ตอนจบออกกำลังกายค่ะ ตอนจบออกกำลังกายมันก็จะบอกว่าค่า VO2 max เราเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ วิ่งจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็จบวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะค่า VO2 max มันก็จะเซตเป็นวันๆนะคะอ่ะกลับมาต่อในเรื่อง HIIT นะ HIIT เนี่ยนะคะ ใครที่มีเวลาน้อยอย่างสมัยตอนนั้นที่ออยบอกว่า ใครที่อยากจะดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานให้ออกกำลังกายโซน2นะคะ นานๆให้ดีที่สุดยิ่งนานได้ยิ่งดี แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาน้อยนะคะ HIIT ก็เป็นทางเลือกเหมือนกันที่บอกว่าออกแบบ7 minute อย่างที่รันเคยแนะนำไปนะคะ ก็อย่างนั้นก็ได้เฮ้ย7นาทีนี้เหนื่อยมากเลยนะ ถ้า7นาที7นาทีนี้ต้องเป็น HIIT นะคะ เป็น HIIT ที่เป็นแบบว่าหนักสลับเบา แต่ถ้าใครน้ำหนักมากเกินไปมาดูข้อที่2นะคะ มีปัญหาเรื่องเข่าให้ใช้คำว่า circuit training นะคะคำว่า circuit หมายถึงว่าเป็นการออกกำลังกายแบบเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ เช่น กระโดดตบ กระโดดตบ กระโดดตบแบบปกตินะ ไม่ใช่แบบว่าแรงสุดนะคะ กระโดดตบปกติสักพักหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนท่าเป็น squat เปลี่ยนท่าเป็น squat สักพักหนึ่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดพักประมาณ1นาทีอะไรเงี้ยครึ่งนาทีพอครึ่งนาที สักพักหนึ่งก็ไปดัมเบลด้านบนดัมเบลด้านบน เสร็จนะเราก็พักทำแบบนี้ค่ะวนไปเรื่อยๆคำว่า circuit หมายถึงว่าอาจจะเลือกท่าออกกำลังกายมาประมาณสัก 4-5 ท่า แล้วก็ทำวนไปเรื่อยๆทำวนไปเรื่อยๆ อันนี้นะคะ เขาบอกว่า Circuit Training เนี่ยมันจะไม่หนักเท่า HIIT นะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยที่สุดนะคะ ไม่หนักเท่า แล้วก็หัวใจไม่ขึ้นไปสูงที่สุด แล้วก็ปลอดภัย อันนี้นะเป็นการออกกำลังกายที่เขาเรียกว่า medium intensity นั่นเองนะคะ ถ้า high intensity ก็คือ HIIT นะ มันก็คือแบบวิ่งแบบหนักเลยอะอย่างออยสกอตแบบลงคอร์ด วิ่งแบบ interval นะคะ ก็คือออยจะวิ่งแบบ ประมาณ pace 4 pace 4 200 เมตร อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ jog เบาๆอีก 100 เมตร ออยทำแบบนี้ค่ะ 10 ครั้ง วนรอบไปอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่า interval training สำหรับนักวิ่งนะคะ ก็คือวิ่งให้สุดแรงเกิดของตัวเองเลย หัวใจมันก็จะพุ่งปี๊ดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ circuit ไม่ใช่นะคะ circuit มันก็จะเป็นท่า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 ทำวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งนะที่ออยแนะนำมันเป็นการออกกำลังกายแบบใหม่นะคะ ที่ตอนนี้คนที่ทางอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างนิยมมากเลย เขาเรียกว่า Peripheral Heart Action Training นะคะ คือ PHA นั่นเอง ซึ่งนิยมมาก ๆ เป็นการผสมผสานระหว่างการยก weight แล้วก็ cardio สลับกันไปนะคะ แล้วก็สลับการใช้อวัยวะต่างๆ เช่น อันดับแรกก็คือเลือกท่ามาเลยนะ ทั้งหมดประมาณ 5 ท่าด้วยกัน อันดับแรกก็คืออ่ะเล่น upper ยก weight ปึ๊บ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 สักพักนะคะ สลับไปเป็น squat เราเปลี่ยนละเป็น upper เป็น lower ละ lower lower เสร็จปุ๊บอ่ะเป็นหน้าท้อง สลับเป็นหน้าท้อง เป็น crunch อย่างนี้นะคะ แล้วก็สลับกันไปแล้วก็เป็นกระโดดตบกระโดดตบ ก็คือเป็นลักษณะการใช้weight training นะคะ หรือ body weight นะคะ สลับกับ cardio ถามว่ามันดียังไง ทำแบบนี้วนไป มันดีกว่าตรงที่ว่ามันได้ประสิทธิภาพในการใช้อวัยวะต่างๆ ได้ดีกว่านะคะ เขาเรียกว่าเป็นแบบ medium intensity ก็คือคุณภาพเนี่ยได้ดีกว่าตัว circuit อีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเนื่องจากว่าการยก weight ใครๆก็รู้ใช่ป่ะว่าบางทีเราไม่มีเวลาเนาะไม่มีเวลาในการออกกำลังกายเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย cardio กับ weight training เป็นอะไรที่เราจะต้องทำที่เป็นแบบในขนานกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายแบบ cardio กับ weight training เวลาเอามาผสมกันเนี่ยมันก็จะได้แบบ full body นะคะ ซึ่งการออกกำลังกายแบบ full body เขาเรียกว่า compound ก็คือว่าออกกำลังกายแบบทั้งร่างกาย เคยเห็นปะที่แบบยกแขนด้วยแล้วยกขาด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยไอออกกำลังกายแบบ PHA เนี่ยนะคะ มันจะสามารถทำให้เราใช้เวลาอย่างประสิทธิภาพและที่สำคัญก็คือหัวใจของเราเนี่ยจะออกกำลังกายแบบในระยะที่สูงสุดได้ และก็ต่ำสุดได้ในขณะที่เราพัก แต่ว่ามันจะทำงานตลอดเวลา แต่ไม่สูงเท่า HIIT นะ HIIT เนี่ยคือแรงเต็มที่ละ บอกได้เลยว่าใครฟิตมากๆ ใครไม่ได้ตัวหนักมากๆเนี่ย จริงๆ แนะนำให้ทำ HIIT นะคะ แนะนำให้ทำ HIIT สัปดาห์ละประมาณ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ เหมือนอย่างคนนักวิ่งนะคะเขาก็จะ interval 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แต่ถ้าเกิดใครออกกำลังกายแบบ cardio โซน 2 ไปได้ยาวๆ ก็คือออกไปยาวๆได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายแบบนี้มันจะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยสูบฉีดได้เยอะ มากๆเลยอ่ะคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของหัวใจแต่ละโซน อันนี้เป็น oil add on เข้ามาให้นะคะ นอกเหนือจากการทำ VO2 max นะคะ การออกกำลังกายในแต่ละโซนเป็นอย่างไรนะคะ ดูจากตัวอย่างที่เห็นในหน้าจอนะคะ ก็จะมีโซน 1 โซน 2 โซน 3 โซน 4 โซน 5 มันคำนวณยังไงนะ อันดับแรกเราจะต้องหา max heart rate ของเราก่อน โดยการที่อันนี้เป็นค่ามาตรฐานนะคะ ก็คือ 220 ลบด้วยอายุอ่ะเอา 220 ลบด้วยอายุ เดี๋ยวออยลบก่อนนะ 220 ลบ 45 ค่า heart rate max ของออยอยู่ที่ 175 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่ max heart rate เนี่ยก็คือว่ามันก็จะต่ำกว่าคนอายุน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า max heart rate เอาไว้มีทำอะไร เอาไว้รู้ว่าตรงนั้นเป็นหัวใจสูงสุดของตัวเราเอง ถ้าเราออกกำลังกายมากเกินกว่า max heart rate อาจจะมีส่งผลอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าใครมาดูตามตรงนี้นะ ถ้าใครต้องการที่อยากจะต้องการเผาผลาญพลังงานนะคะ ให้ออกกำลังกายอยู่ในโซน 1 โซน 2 โซน 3 แต่โซน 1 เนี่ยไม่แนะนำนะ ให้โซน 2 ก็คืออัตราการเต้นของหัวใจอย่างที่บอกนะคะ 115 จนถึง 130 นะคะ อันนี้ค่ากลางๆนะ เพราะ heart rate ของแต่ละคนเนี่ย แต่ละอายุก็ช่วงแต่ละช่วงเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ ถ้าใครมีนาฬิกาให้ดูนาฬิกาเลยค่ะ เพราะว่ามันจะบอกเลยนะคะว่าโซน 1 โซน 2 โซน 3 นะคะถ้าเกิดใครไม่มีนาฬิกาดูหลักง่ายๆ ถ้าโซน 2 เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเวลาออกกำลังกายแล้วยังพูดได้แบบนี้นะ ออกกำลังกายแล้วยังพูดได้ แบบนี้นะคะจะสามารถ burn ไขมันได้ดีมาก และถ้าเกิดทำในช่วงระยะเวลา 20 นาทีขึ้นไป ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ก็จะยิ่ง burn ไขมันได้ดีมาก เพราะเนื่องจากว่าการ burn ไขมันเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระยะเวลา 20 นาทีขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเกิดหลังจากนั้นเนี่ยพอเราออกกำลังกายเกินโซน 3 ละนะไกลโคเจนในร่างกายเนี่ยมันเริ่มทำงานละไกลโคเจนก็คือตัวพลังงานที่มาจากแป้งน้ำตาลที่มันสะสมอยู่ในรูปแบบไกลโคเจน ซึ่งถ้าใครมีกล้ามเนื้อมากไกลโคเจนในร่างกายก็จะมีเยอะเช่นเดียวกัน ลองเห็นสังเกตดูคนที่เป็นนักวิ่งขาแรง กล้ามเนื้อเขามักจะเยอะใช่ไหมคะ หรือจะ lean lean อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นนะถ้าใครมีกล้ามเนื้อเยอะเขาก็จะมีพลังงานสะสมเยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่วิ่งออกกำลังกายเกินไประดับโซน 4 โซน 5 แล้วอันนี้นะคะ เราจะเริ่มรู้สึกว่าหิวนะคะ เพราะร่างกายมันต้องการแป้งน้ำตาล เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายที่ดีนะคะ ไม่ควรจะเกิน max heart rate มากเกินไป อย่าง HIIT เนี่ยนะคะ มันจะออกกำลังกายสูงสุดเป็น max heart rate ก็จริงนะ แต่ว่ามันจะอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วมันก็จะลดลงมาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ย โอ้ยฉันรู้สึกอ้วนใช่ไหมช่วงนี้ฉันก็โหมวิ่ง โอ้ยโซน5โซน4ยาวเลยอย่างเงี้ย อันนี้มีโอกาสไปดึงกล้ามเนื้อได้นะออยบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเครื่องชั่งแบบ body composition เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเวลาเราออกกำลังกายหรือเราคุมอาหารเนี่ยเรามาชั่งน้ำหนักเนี่ยเราเห็นแฟตเราขึ้น แต่ว่ากล้ามเนื้อเราหาย อันนี้ไม่ดีนะคะ ไม่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นการชั่งเครื่องชั่งแบบ body composition ที่ดีก็คือกล้ามเนื้อจะต้องเพิ่ม ไขมันจะต้องลง อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายกับการกินอาหารมันต้องสัมพันธ์กันนะคะ และออยสังเกตดูมากๆเลยนะ ว่าใครที่เป็นนักกีฬาออกกำลังกายมาประจำประจำตลอดชีวิตเลยนะ อัตราการเผาผลาญของเขาอ่ะจะค่อนข้างดีมากนะคะ และเขาจะอ้วนได้น้อยมาก เขาจะอ้วนได้ยากต้องพูดอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยออกกำลังกายนะ มาเป็นประจำประจำเนี่ยเขาจะค่อนข้างอ้วนได้ง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายควบคู่กับการคุมอาหารเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายเนี่ยออยอยากให้ตั้ง mindset ใหม่นิดนึงนะว่าเราอยากจะแข็งแรงแค่วันนี้ หรือว่าเราอยากจะแข็งแรงตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญกับเรามากๆ เอาง่ายๆ ถ้าเราอยากจะไปเดินช้อปปิ้งนานๆในวัยแก่ <laughs> หรือเราอาจอยากจะไปเดินไปเที่ยวกับลูกหลานในวัยอายุเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแข็งแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายมากออกกำลังกายน้อยยังไงก็ออกไปเถอะค่ะ ยังไงก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ วันนี้ก็จบในเนื้อหาเท่านี้